เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี และแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิทยาลัยชุมชนตากจัดโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพบพระ โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเมียนมาจัดโครงการสร้างความเข้าใจภาคเครือข่ายหมู่บ้านชายแดนคู่ขนานไทยพม่าอำเภอพบพระจังหวัดตากในการสร้างภูมิคุ้มกันโรคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี และแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกันกันนิน นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาและคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุมการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี และแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยหลังจากที่เทศบาลนครแม่สอดจัดทำประชาคมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนไป เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา โดยการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการลดความไม่แน่นอน และปัญหาความยุ่งยากซับซ้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้ทราบทิศทางในการพัฒนาของเทศบาล เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์และเชื่อมโยงระหว่างแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนากับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อเป็นการเตรียมโครงการต่างๆ ให้อยู่ในลักษณะที่พร้อมจะบรรจุในเอกสารงบประมาณรายจ่ายประจำปี และนำไปปฏิบัติได้ทันที เมื่อได้รับงบประมาณ และเพื่อแสดงให้เห็นภาพรวมของโครงการ กิจกรรมที่มีความสอดคล้อง และต่อเนื่องกัน ในห้วงระยะเวลา สาม ปี และวัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา เพื่อเป็นเครื่องมือในการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นภายในจังหวัด เพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาที่ตอบสนองต่อปัญหา และความต้องการของประชาชนในภาพรวม และสอดคล้องกับสภาพพื้นที่อย่างแท้จริง เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น แผนพัฒนา สาม ปี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การพัฒนาบุคลากร พัฒนาคุณภาพ สาธารณูปโภค และการบริหารจัดการที่ดี และเพื่อประสานการพัฒนาให้สอดคล้อง ทั้งในระดับส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี นำตัวแทนนักเรียน เข้าพบคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด เพื่อรับฟังโอวาท ก่อนเดินทางไปแข่งขันวิชาการที่จังหวัดแพร่ค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนเทศบาลนครแม่สอด นายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษานำคณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เข้าพบ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ก่อนที่จะเดินทางไปเป็นตัวแทนแข่งขันมหกรรมทางวิชาการระดับภาคเหนือที่จังหวัดแพร่ ในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในทั้งหมด สิบเจ็ด รายการ ซึ่งการส่งตัวแทนนักเรียนเข้าแข่งขันมหกรรมวิชาการระดับภาคเหนือในครั้งนี้ เป็นนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาทิ โครงงานคณิตศาสตร์ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในมหกรรมการแข่งขันวิชาการ การแข่งขันคนเก่งระดับเขตการศึกษาเป็นต้น ซึ่งการเป็นตัวแทนนักเรียนเข้าแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดด้วยดีเสมอมา
วันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี มีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการแข่งขัน มหกรรมทางวิชาการ ซึ่งจะ เข้าร่วมการแข่งขัน มหกรรมวิชาการระดับภาคเหนือที่จังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคม สำหรับวันนี้ ในการเตรียมตัวของนักเรียน เราเป็นตัวแทนของเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการแข่งขันในระดับดังกล่าวทั้งหมด สิบเจ็ด รายการ และในโอกาสนี้ ก็ได้นำนักเรียนนะครับซึ่งประสบความสำเร็จ ในการแข่งขัน เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาคือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น โครงงานคณิตศาสตร์ซึ่งได้รับ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศในมหกรรมการแข่งขันวิชาการ การแข่งขัน คนเก่ง ระดับเขตการศึกษา ซึ่งได้นำนักเรียน ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ที่จะเตรียมความพร้อม ในการเข้าแข่งขันมหกรรมวิชาการระดับภาคดังกล่าว มาพบทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้รับความกรุณาได้รับความอนุเคราะห์ สนับสนุนจากทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด จากสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดด้วยดีตลอดมาขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบประชาธิปไตยค่ะ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โดยนายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครู จัดกิจกรรมการเรียนรู้ระบบประชาธิปไตย โดยการเลือกตั้งสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการเลือกตั้งสภานักเรียนในครั้งนี้ มีตัวแทนนักเรียนจัดตั้งเป็นพรรคเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งจำนวนสองพรรคประกอบด้วยพรรครักนะ พัฒนาเพื่อเธอนำโดยเด็กชายศิวกรใจน้อย และพรรคพัฒนาทมนนำโดยเด็กหญิงสุริพรแสนมี ซึ่งในพรรคจะมีตัวแทนนักเรียนจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามร่วมเป็นสมาชิกภายในพรรค และการเลือกตั้งในครั้งนี้มีผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โดยพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้ คือพรรครักนะพัฒนาเพื่อเธอ ด้วยคะแนน สามร้อยเก้าสิบแปด คะแนน โดยสภานักเรียนที่ได้รับเลือกจะมีหน้าที่ประกอบด้วย ดูแลทุกสุขของนักเรียนและร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ประสานงานกับบุคลากร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆ เพื่อประโยชน์และความก้าวหน้าที่นักเรียนควรได้รับ รับผิดชอบงานและกิจกรรมต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียน คิดริเริ่มโครงการที่เป็นประโยชน์สามารถปฏิบัติได้จริง และส่งผลต่อการพัฒนาโรงเรียน ดูแลสอดส่อง และบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงเรียน ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ทันต่อเหตุการณ์และตรงไปตรงมา เสนอความคิดเห็นต่อโรงเรียน ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และเพื่อพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ วางแผนดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับครูที่ปรึกษาปฏิบัติงานโดยไม่ขัดหรือแย้งกับระเบียบ หรือข้อบังคับอื่นใดของทางราชการ พร้อมทั้งต้องรักษาไว้ซึ่งศีลธรรมวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีจัดการประชุมประจำเดือนค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีที่ชุมชนอินทรคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายมงคลเกตวงศ์ประธานชุมชนอินทรคีรีและนางจันดีสิทธิมาหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีจัดประชุมประจำเดือนมิถุนายนซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุพร้อมการแนะนำคณะกรรมการผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุดใหม่และจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป วิทยาลัยชุมชนตากจัดโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วอำเภอแม่สอดจังหวัดตากวิทยาลัยชุมชนตากได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนขึ้นเป็นกิจกรรมที่ สี่ English Camp ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การดำเนินงานในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมเข้าค่ายในรูปแบบค่ายภาษาอังกฤษทางวิทยาลัยชุมชนตากได้รับความร่วมมือจากองค์กรพันธกิจรุ่งอรุณนำทีมวิทยากรจากประเทศสหรัฐอเมริการวมทั้งสิ้น สามสิบสี่ คนตลอด สอง วันนักศึกษาจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจากทีมวิทยากรอย่างเต็มรูปแบบเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับเจ้าของภาษาได้อย่างถูกต้อง สร้างความมั่นใจและพร้อมพัฒนาทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาสากลสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของนักศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านภาษาอังกฤษในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยมีนางสวาทไพศาลสิริทรัพย์ครูผู้รับผิดชอบโครงการเป็นผู้กล่าวรายงานและนายปณิธิตั้งผาติกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนตากเป็นประธานภายในงานนี้ได้กล่าวต้อนรับคณะครูอาจารย์พิเศษวิทยาลัยชุมชนตากทีมวิทยากรผู้มาร่วมฝึกสอนรวมนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนตากด้วยกันจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ คนบรรยากาศของการเข้าร่วมโครงการเป็นไปด้วยความสนุกสนาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพบพระ โรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเมียนมาจัดโครงการสร้างความเข้าใจภาคเครือข่ายหมู่บ้านชายแดนคู่ขนาน ไทยพม่า อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ในการสร้างภูมิคุ้มกันโรค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สาธารณสุขอำเภอพบพระ โรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเมียนมา จัดโครงการสร้างความเข้าใจภาคเครือข่ายหมู่บ้านชายแดน คู่ขนานไทยพม่า อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ในการสร้างภูมิคุ้มกันโรค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายธวัชชัยคำแก้ว สาธารณสุขอำเภอพบพระ เป็นประธานเปิดการประชุม โดยการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่ออบรมให้ความรู้งานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ให้กับแกนนำชุมชน และภาคีเครือข่ายหมู่บ้านชายแดนคู่ขนานอำเภอพบพระจังหวัดตาก และเพื่อขอความร่วมมือให้เกิดการสนับสนุนการดำเนินงานสร้างเสริมความคุ้มกันโรค จากแกนนำชุมชนและภาคีเครือข่ายหมู่บ้านชายแดนคู่ขนานอำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ประกอบด้วย ร้อยโทเฉลิม บุญพรวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ นางรักดาวเมธากุลชาติ พยาบาลวิชาชีพประจำสาธารณสุขจังหวัดตาก นายพนาพงษ์ผัดอ่อนอ้าย ตัวแทนองค์กรอนามัยโลกประจำโรงพยาบาลแม่สอด และเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด เจ้าหน้าที่จากหน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลง ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในอำเภอพบพระ และเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขจากประเทศเมียนมา ในพื้นที่ตรงข้ามอำเภอพบพระกว่า ห้าสิบ คน ด้านนายธวัชชัยคำแก้ว สาธารณสุขอำเภอพบพระกล่าวว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันโรคหมู่บ้านชายแดนคู่ขนาน ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ที่อยู่ตรงข้ามอำเภอพบพระ ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และได้ยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
รับผิดชอบ เรื่องของสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นรพสตวาเล่นะครับ ยะพอช่องแคบที่มีสถานบริการที่ ติดตะเข็บแนวชายแดนนี่นะครับกับหมู่บ้านคู่ขนานฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม อาร์ ยู นะครับที่ ให้บริการอยู่ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างสถานบริการฝั่งไทยนี้นะครับกับของกับฝั่งโน้นที่ที่เป็นหมู่บ้านคู่ขนานซึ่งมีเจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขที่ได้ผ่านการอบรม ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาลาเรีย เรื่องของไข้ต่างๆนะครับ เรื่องอุจจาระร่วง เรื่องของวัคซีน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของ วัคซีนนะครับ ฉีดวัคซีน
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสาธารณสุขอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ที่นำสิ่งที่ดีๆมาให้กับ บ้านชายแดนระหว่างบ้านบะเหล่ของผม บ้านคู่ขนานเป็นสิ่งที่ดี เพื่อที่นำวัคซีนมาให้กับ ประชาชนชายแดนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลยินดีสนับสนุนโครงการนี้ครับ
ทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้ด้วยรายงานพิเศษเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมาในการต่อต้านปัญหาด้านการค้ามนุษย์ค่ะ
การประชุมระหว่างไทยกับเมียนมาในการแก้ไขปัญหาการจับกุมกระบวนการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดและอาชญากรตามพื้นที่ชายแดนไทยพม่าจังหวัดตากเป็นไปตามโครงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติเพื่อรองรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนระหว่างวันที่สามถึงวันที่ห้ามิถุนายนณอำเภอแม่สอดโดยมีกลุ่มผู้แทนจากกระบวนการยุติธรรมและฝ่ายความมั่นคงทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมประชุม ซึ่งในที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้สะท้อนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่
พื้นที่โดยตรงนะครับ แทนที่เราจะดูจากข่าว แทนที่เราจะอ่านจากรายงานนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าข่าวเหล่านั้นรายงานเหล่านั้นเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนจริงจากคนที่ทำงานในพื้นที่หรือเปล่านะครับ เราก็เลยจัดครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อลงมาฟังมารับรู้มารับทราบปัญหาโดยตรงจากคนที่อยู่ในพื้นที่ แนวโน้มณขณะนี้ก็คือสิ่งที่เราห่วงก็คือว่าในขณะที่ความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ความเจริญความเจริญต่างๆในการติดต่อสื่อสารในการเดินทางเนี่ยมาถึงนะครับ พวกอาชญากรเองก็จะอาศัยช่องทางพวกนี้นะครับ
ที่ผ่านมาไทยกับเมียนมามีการประสานงานกันในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อาชญากรรมตามพื้นที่ชายแดน เพราะเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาดังกล่าวโดยระยะหลังฝ่ายไทยมีการจับกุมยาเสพติดที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นเช่นเดียวกับปัญหาการค้ามนุษย์หรือปัญหาอาชญากรรมคือการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่น้อยครั้งที่จะจับกุมได้และในรายที่จับได้ก็จับได้เพียงผู้รับจ้างแต่ไม่สามารถสาวถึงกระบวนการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการปฏิบัติงานทั้งสองฝ่ายเพียงแต่แชร์ข้อมูลกันเท่านั้นขณะที่ฝ่ายเมียนมาเองก็พร้อมที่จะร่วมมือกับฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหา
มันคือคือหลังจากที่ฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการแชร์ข้อมูลกันก็จริง แต่ว่าต่างคนต่างทำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่สามารถที่จะทลายเข้าไปถึงตัวการใหญ่ได้ ผมไม่ได้ยินในเรื่องของการพูดถึงการยึดทรัพย์พวก ที่เกี่ยวข้องถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้มันก็ยังเป็นจุดอ่อนจุดด้อย
တရားဝင်ဒါအလုပ်သမားများအဖြစ်ဖြစ်အောင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒါဟိုအနည်းဆက်ဆုံးကျွန်တော်တို့ထိုင်းနိုင်ငံနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့သွားရောက်တဲ့နိုင်ငံတွေနဲ့ဒါဟိုအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ပေါင်းစပ်ညှိနှိုင်းပြီးတော့မှဒါဆောင်ရွက်သွားဖို့ရှိပါတယ်။
อย่างไรก็ดีที่ผ่านมาฝ่ายไทยกับฝ่ายเมียนมามีการพัฒนาในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้ามนุษย์และอาชญากรรมในพื้นที่ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยเมียนมามากขึ้นกว่าที่ผ่านมา เช่นการจับผู้ร้ายข้ามแดนส่งให้แก่กัน การคืนของกลางที่ถูกโจรกรรมไป และความร่วมมือด้านยาเสพติดตลอดจนการประชุมและการจัดสัมมนาเพื่อแชร์ความรู้แก่กัน สมจิต รุ่งจำรัสรัศมี รายงานจากอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวรภาพลุตัน รายงานข่าวในช่วงนี้ค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด สวัสดีค่ะ